ตายอีกแล้ว เอมี่ กลิ่นประทุม ทุ่มทุน ฟาดลุคสวย เห็นแล้วใจละลาย ตายอีกแล้วนักแสดงสาวเอมี่ กลิ่นประทุม ทุ่มทุนฟาดลุคสวย เห็นแล้วใจละลายแฟนคลับแห่ซูม เป็นอีกหนึ่งสาวที่มีความสวย ความเป๊ะ เธอคือ The Best สำหรับนักแสดงสาวสวย เอมี่ กลิ่นประทุม ที่ถึงแม้ว่าอายุจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่หน้าตาเธอยังเหมือนสต็อปไว้ ยี่สิบ ปลายๆแถมออร่าความสวยยังพุ่งกระจาย จนทางด้านสามีอย่างซีศิวัฒน์ออกอาการห่วงกันเลยทีเดียว ล่าสุดเรียกว่าปังไม่ไหว เมื่อสาวเอมี่ลงทุนฟาดลุคสวยสะพรึง แต่งหน้าทำผมจัดเต็มอวดความเซ็กซี่ โชว์เต้าล้นทะลักเบาๆ หน้าท้องแบนเรียบ เอวเอส เสิร์ฟคู่กระโปรงสีส้มแสบตา โดยรวมลุคนี้บอกเลยว่า complete สุดๆ ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็ไม่พลาดเข้ามาขย่มยอดไลค์ให้รัวๆ ขอขอบคุณภาพเอมี่ กลิ่นประทุม ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว ไอ เอ็น News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ